เกือบเกือบเดือนแล้ว ตอนนั้นเขาซื้อมาก็จะเอาไปแกงก็เลยไปเจอก็ขอบิณฑบาตมาวัดในวัดเขาก็เลยให้มา ทีนี้ก็มามาอยู่วัดก็ วันสองวัน ปกติพอวันที่สามรู้สึกว่าพออาตมาออกไปบิณฑบาตจะเริ่มตามหลัง ตั้งแต่นั้นมาก็ตามหลังตลอดทุกวันจะออกพอได้เวลา ห้าโมง สี่สิบก็จะเริ่มเริ่มออกแล้วแล้วก็ประมาณห้าโมงเช้า จะไปเรียกที่กุฏิทุกวันจะไปเรียกทุกวันตอนคืนก็ออกบิณฑบาต กลับมาก็เนี่ยอาบน้ำ น้ำกินข้าว คิดว่าใคร มาวัดนี้ชอบไปกรอชอบไปไปจกทำไมชอบไปกรอ ไปเล่นของเขาด้วยใครมาวัด ไม่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าเด็กกันชอบอยู่เฉยๆเพราะว่าเริ่มวันที่สามที่ว่ามาอยู่วันที่สาม ก็แปลกใจว่าทำไมพอ อาตมาออกไปยืนบาตรเดินตามมา ก็เลยให้ออกตามไปตลอดเลยไปทุกวันทุกวันเลยออก มันระยะทางประมาณกิโลกว่าๆเดิน กิโลกว่า ไปกลับ ก็เนี่ยดูแลแบบธรรมดาพอกลับจากบิณฑบาตนี่อาบน้ำกินข้าวแล้วก็ให้พักผ่อนแล้วอยู่ตามของเขาไป ตอนนี้ก็ อาตมาเดินมามันก็ข้ามาหาแล้วก็มากรอมาโกซื้อมากู้หนึ่งก็แกงตัวหนึ่งเดี๋ยวไปตันบอดีตัวหนึ่งก็เลยขอบิณฑบาตมาเขาเลยให้มา ก็มาอยู่วัด
อ๋อเพิ่งเห็น หลายเช้าแล้วครับ ก็รู้สึกน่าสงสารนะแปลกดีนะ แปลกดี บิณฑบาตกับพระ เรียก เรียกให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาใส่บาตร ส่งเสียงร้องอะ
อืม อ๋อ
เหมือนกับเขาจะปลุกไอ้ บางทีได้ยินจากถนนข้างหน้า
ส่งสัญญาณว่าพระมาแล้ว
ส่งสัญญาณว่าพระมาแล้ว
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ เห็น น้องห่านเดินตามหลวงพ่อ
เออน่ารักค่ะ
อันนี้เห็นมานานหรือยังอะคะ
ครับ สัก หนึ่งเดือนนี่แหละค่ะใช่ไหมได้ไหมจ้ะ
แล้วเราพอเห็นแล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างอะคะ?
<laughs> ก็ดูดีค่ะ อาจารย์แกชอบ ของแบบนั้นแปลกๆ
อืม อ๋อ ปกติอาจารย์ชอบเลี้ยงสัตว์อยู่
<laughs> เออจ้าจ้าจ้าเป็นคนที่รักสัตว์
อา เขาไม่มาเรามี รู้สึกเราคิดถึงเขาไหม?
<laughs> ก็คิดถึง
แปลก ๆ ไหม?
แปลกๆ เพราะเพราะบางวันสุนัขตามตามท่านมาด้วย
อืม
บางวันก็ไล่ห่านกลับไป ห่านก็ไม่กล้าเดิน
อืม
ต่อให้ดื่มจนหมด น้ำดื่มสิงห์ก็ยังไม่หมดคุณค่า
เพราะขวดนี้ผลิตจากพลาสติก พี อี ที หนึ่ง ที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มหมดแล้ว อย่าลืมแยกไปรีไซเคิลนะครับ
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด